วัสดีค่ะสำหรับโปรเดือนเมษายนนี้นะคะเบนก็จะมาแกะกล่องนะคะ ตัวนี้คืออะไรนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ได้รู้เลยก็คือเวลาเราแกะกล่องนะคะ เจลสปา demo ทั้งหมด หกสิบ คู่ต่อ หนึ่ง กล่อง มูลค่า เก้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาทในราคาสมาชิกเนี่ย คุ้มแค่ไหนคะ ตกคู่หนึ่งอะคู่ละ หนึ่งร้อยหกสิบหกถึงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะ คือคุณทำสปาหน้าได้แบบยาวๆอ่ะ ตุนไปเลยนะคะ หนึ่ง หนึ่งกล่องนะคะ ก็ใช้ได้ประมาณเป็นปีอะค่ะทุกคน คือเอาไปทำหน้าให้แบบ อื้อหือ ให้สวยให้เด้งไปเลย หรือว่าใครที่เปิดร้านสปาหน้านะ เบนแนะนำเลยนะคะว่าต้องใช้แบบนี้ค่ะ คุณถึงจะคุ้ม ไม่งั้นกำไรคุณก็จะน้อย แต่ถ้าใครที่พลาดจริงๆ หรือว่าไม่มีโอกาสในการซื้อกล่องใหญ่นะคะ เบนก็ยังเปิดนะคะ ให้ทุกคนนะคะได้ร่วมหารนะคะ นี่นะคะ เบนก็จะแกะให้ดูนะว่าเจลสปาเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ เวลาเราซื้อกล่องใหญ่หลายคนแบบมีแต่กล่องเล็กเนาะ เวลาซื้อกล่องใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ก็จะเป็นแถวๆแผงๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยตัวนี้เป็นเจลบำรุงนะคะ ในขั้นตอนของการบำรุงอาหารผิว สามสิบสอง ชนิดนะคะ อัดลงไปในผิวนะคะ และตัวสีขาวนี้ก็คือเจลที่ดีท็อกนะคะ ขจัดสิ่งสกปรกออกจากผิวนะคะ ก็เขาก็จะทำงานคู่กันนะคะ ตัวสีขาวเนี่ยจับสิ่งสกปรกรวมไว้ ไอ้ตัวสีฟ้าจะเป็นตัวดึงออกนะคะทุกคน